นี่ของดีครับ ต้มหมี่โคราช ใส่ปลาดุก ต้มหมี่โคราช ใส่ปลาดุก ของอร่อย หมี่โคราชแท้ๆ ต้มใส่ปลาดุก คั่วหมี่ก็อร่อย แต่บางทีเราต้มแบบนี้ก็อร่อยอีกคนละอย่าง ต้มหมี่โคราชใส่ปลาดุก อร่อย